ลาบงัวเผาพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ต้มเครื่องใน ต้มม้ามพี่น้องเอ้ย
ยามหนาวก็ดีกันแล้วเนาะ ยามหนาวก็ดีกันแล้วเนาะ
อันนี้เป็นงัวเผาพี่น้องเอ้ย เป็นงัวเผา งัวที่เขาเผาแล้ว สบายดีพี่น้องเบิดสู่ทุกคน มากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องเอ้ย ต้ม อันนี้ลาบงัวเผาพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ต้มเครื่องใน ต้มม้ามพี่น้องเอ้ย นี่ต้มแซ่บ มา มื้อนี้จัดสองเฒ่าพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันพี่น้องแซ่บๆ
ได้อยู่ดอก
สบายดีพี่น้อง
เอา มา สบายดีพี่น้อง
กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย ต้ม นี่
ฮ้อนในแล้วแสบปาก
ไป ต้มม้ามพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ต้มม้าม
ม้ามหลายเนาะ
กับลาบเบิ่ง ซีมเบิ่ง
งัวเผาบ่
ทรมานเนาะกับติบข้าวเนาะ งัวเผา เอ้า
มันติดน้อยอยู่มาตกเช้า
มาแล้วพี่น้องเนาะ เด็กๆ มันไปโรงเรียนหมดแล้ว ให้มันหั่นซอยไง โดนๆ กินทีนึงพี่น้องครับ
กินข้าวแล้วเจ้าก็เฝ้าฮ้าน
แต่ก็เรื่องอะไรอยู่
ได้สิเป็นไง เขาเข้าห้องเลยเนาะ
ไปเลยไปถามเอาใบอะไรให้เด้อ ของน้องทองเนาะ
ใบหยัง
ใบฮับของน้องอ้วนนั่นนะ เด้อ อะไรเฮ็ดให้ จะให้พ่อเพิ่นไปเรียน พ่อหวันเฝ้าฮ้านพี่น้อง แม่น้อยเพิ่นไปแจกของอยู่โรงเรียนหนองทอง
จะเป็นอันนั้น ถามยังอันน้องทอง ถามนายครูผู้ใด
ถามนายครูอยู่ห้องเรียน ห้อง ไปพี่น้อง
ถามนายครูเขาผู้ใด
งัวเผา ห่อนขนาดพี่น้อง
ฮ้อนเนาะ
ข้าวพายุสีขาว2-3 มื้อ
แดดอะไรพี่น้อง ฮ้อนแหบอ้าแดดนั้น
มื้อแรง หนาว
เดือนหนาวเดือนอะไรวะ ยามหนาวกับหมดเลย ยามหนาวก็ดีกันนะเนาะ ยามหนาวก็ดีกันได้มา
ยามเขามาเนี่ยมันหนาวแล้ว
ยามไรจะคิด
เอาไปพี่น้องเด้อ โดนๆกินทีนึง เนื้อ เพราะวันก็ค่อยบ่กิน โดนๆกินทีนึง กระยานคือกัน พักกระโดดหน่อย
แป้หลายๆเนาะ
ได้มาครับ
แบ่หลายพี่น้อง เขาเข่าห้องอะไรไหนเนาะ
แต่ละเขาละ
เข้าแล้ว
โทรศัพท์แล้ว
โทรศัพท์ก่อน ครับ หันคมจองมาเนี่ย
ไปแล้ว หันข้าวประจำใช่ไหม นี่แต่ทหารอยู่
ทหารหลายเนี่ยฮะ เราหายลายงานเราน่ะ
นั่น
เขาเลยไปกิน
ลุง80 บาทเนาะ 40 พัน
แซ่บหลายพี่น้อง
กำลังเลยครับ
หิวข้าวนะ
ปลาเลยนะ
นอนนะ ฮ้อนใน
หืม อ้าว ผมเห็น
นานแล้วบ่ได้กินเนาะ
<coughs>
ทั้งของกินทั้งหนังแซ่บ
พอประวัติก็กินเนื้อข้าวลำเนื้อนะ
สุดยากนะ
มันนี่ล้นๆกินได้อยู่พี่น้อง กินได้มัน เกี่ยวความดัน
ผักเราปลูกเองเลย
คือ แม่นอยู่ น้องหวานเนาะ
หลังบ้านเรา ประหยัดรายจ่าย
ส่วนเป็นสุดมากเสียงกับบ่เปลืองไปเนาะมันบ่บด
เนาะ
คันมันซื้อที่ว่าเป็นพูดเป็นยังไม่เห็นโลละรับแสนเหมือนเนาะขาด
โอ้ตายรถ
ฮะ
ฮ้อนแห้งเลยพอวันเอ้ย
อืม เมื่อแรงบ่รอดแล้วฝนเนาะ
เอาน้ำมากินก่อนเด้อ
เอา อืม อันนี้เป็นงัวเผาพี่น้อง เป็นงัวเผางัวที่เขาเผาแล้ว อืม อืม เนาะ เห็นบ่เจ้า มาพี่น้องมา กลับได้พี่น้อง บ่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย หลายโพดอ่ะ คักหลายคักหลายพี่น้องครับ ผักขาวทองพี่น้อง ภาษาไทยเรียกว่าผัก พลูคาว มาโอเคพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บหลาย กินได้กับ บอกไปไหนเพราะว่ามันเป็นตังทรงความดันเนาะเดี๋ยว อ่ะคลิปนี้ผมว่าก็จะลาไปก่อนขอบใจทุกไลค์ทุกเม็ดพี่น้อง ผิดพลาดประการใดผมขอโทษขออภัยบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันสบายดี